เปิดแล้ว ออกไป
มึงมาดูนี่
นะ
อะไรอะไร
มันคืออะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ไก่ทำเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่างนี้
เออ เฮ้ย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 ไปทำอะไรเฮ้ยเฮ้ย
เออทำแบบนี้ได้ไงเรา
อะไรอ่ะ
เออไป
อะไรอ่ะ อะไรคือถ้ากูกด R มันจะทำไม
เอาที่ขันรถ
กูใส่แล้วไอ้สัสกูใส่ในรถแล้วน้อง
ไอ้เหี้ยมึงจะเปิดไฟฉายหาแม่มึงอ่ะ
มันเปิดเองอยู่แล้วไอ้
นี่ไงไอ้สัตว์เดี๋ยวกูปิดให้
เอ้ยเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ใส่ตรงไหนอะ
หน้ารถหน้ารถหน้ารถ
ไงกูปิดแล้ว
เออจะตอบ
เฮ้ยเปิดก่อนไอ้สัตว์เปิดกระโปรงรถก่อน
ใส่ตรงไหนอะ
เปิดกระโปรงรถ
แม่เดี๋ยวกูใส่เอง
มึงเอาไฟฉายขึ้นมึงเอาไฟฉายใส่ที่สอง กูเก็บสไลด์ก่อน
เก็บอะไร
รถแบบ
เอาเดี๋ยว แล้วมึงจะนั่ง
เอ้ยรถ อะไรเนี่ย ขอไอแปดแน่
อะไรนะ
รถมันสั่นว่ะ
เดี๋ยวทำไมต้องเป็นเพราะกู
เอ้ยไฟฉาย ไอ้เหี้ยไฟฉายเด้งเด้งเด้งเออจัด
มันติดยังไงอ่ะ
นั่งก็นั่งกู มึงก็กดแซดดิกดแซด
มันติด
กดแซดกดแซด
อ่ะมึงเอาไปติดเองไป
หัวใครมันบังไว้ น้ำมันลดเหลือ 8.5 ลิตรแล้วน้องเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว น้ำมันเหลือ6 ลิตรไอ้สัส
ไม่ปิดประตูวะ
ใครไม่ผิด
กูถือไฟอยู่ไอ้สัส
<laughs>
กูบอกแล้วมันอยู่พื้น
ช่างมันช่างมันช่างมัน
แล้วมึงไม่ขับทางปกติวะไอ้สัส
นี่มึงออกคนตายทำไมเนี่ย
ขับตรงนี้อะไรดีแล้วขับถนนมันเหี้ยไอ้กายขับไม่ตรง
โอเคครับ
ไอ้เหี้ยรอกูก่อน
หาเองเขาบอก
กูอยู่แค่500 เมตรเองพวกมึงไปไกลแยกวะ
กูเห็นประตูบ้านลอยได้
อู้
เฮ้ยกูเจอแต่อะไรไม่รู้ก้อนฟ้าๆอยู่ด้านหน้ากูเนี่ย
ก่อนฟ้า
อ๋อ ก่อนพี่ก็ซื้อ
ไม่ใช่
ใช้ไม่เป็นไง
เฮ้ยกูเจอรถ เฮ้ยกูเจอบ้าน
เออเจอบ้านเหรอ เอาเดี๋ยว เจอบ้านเหรอ
เอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
อุก
อะไรอ่ะ
กูโดนละ
กาบาต อุกกาบาต
ติดแฮว
น้ำมันลดเหลือ
อุกกาบาต
3.4 ลิตรครับน้องน้ำมันลดเหลือ
กระบาดไอ้
3.4 ลิตร
อุกกาบาต
โอ้
เข้าบ้านเร็ว
ซอมบี้
โรดีเนอร์มึงอ่ะมึงตามกูมาหาพ่อมึงอ่ะ
ซอมบี้
กูขอ
เนี่ยไอ้สัตว์
วิธีขึ้นมีทางเดียวก็คือกระโดดขึ้นไป
บอกมึงเอาโทรศัพท์มาอยู่ตัว
โถส้วมกูเก็บไม่ได้
แล้วคือมันไม่มีทางเข้านะ
นั่นแหละกาย ทำถูก
มันไม่มีทางเข้าด้วย
มีกูเจอบันได
อ้าว
โอ้ยกูเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ด้านในมีอะไร
มันจะมืดแล้วฮะ
ไงเดี๋ยวกูไปก่อนนะ
2 ลิตรนิดนิดเองอะ แป๊บเดียวคายจะหมด
ด้านหน้าเหมือน
ถ้าเราไม่เติมน้ำมัน
เออด้านหน้าเจอของด้านหน้าเจอของ ด้านหน้าเจอบ้านด้านหน้าเจอบ้านมาเอา
บ้านเหรอ
ใช่มีบ้านมีบ้าน
รถอย่าเพิ่งดับรถ รถอย่าเพิ่งดับรถเอ้ยรถโง่ เออ
ด้านหน้ามีบ้านประมาณ1,500
นี่
เมตร100 เมตรมาเลย
โอ้โอ้โอ้
ทำไมมันดูวังเวงจังวะ
Let's go
หมอกลง
เฮ้ยมีผีอยู่นอกบ้าน
ผีหลอก เฮ้ยหมอกหมอก
เฮ้ยมึงใคร เอ้ยอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้มันเป็นแบบนี้โอ้ยเฮียพายุรถพายุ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 
โอ้ย
ตายแล้ว
เข้ารถเร็ว
อาหารมีใครเจออาหารไหมกูหิว
กูก็หิวเหมือนกันตัว
คือตอนนี้กูเหลือแบบนิดเดียวเลยอะแบบ
ยุโอ๊ยโอ๊ย
จะตาย
เฮ้ยพวกมึง ลำแสงพิฆาตดวงตา ดวงตา
เนี่ย
โอ้ยกูตาย
มานะ
เออ
จะตายแล้วอีกนิดเดียว อุ้ยอุ้ยประทังชีวิต เฮ้ยห้อง
กูจะตาย ตกใคร
ตก
ไอ้เหี้ย
ตายเร็ว
อดอาหารตาย อดอาหารตาย
โอ้ยเนาะ
ตาย กูถือส้มมีดตีตาย
อัญเชิญอาวุธ
อดอาหารตายไอ้เหี้ย
กูตาย
ตายกันหมด
โอ้ตายกันหมดเลยเหี้ย
กูได้เกิดใหม่ไหมเนี่ย เอาเดี๋ยวกูต้องเกิดใหม่ไหมเนี่ย เฮ้ยอีกสามเฮ้ยเกิดแล้ว
พวกมึงคือกูมา
น้ำมันหมดแล้วกาย
รถดับ
ของอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ดันไปดิเหี้ย
ดันรถเฮ้ยมึงจะดันกลับหลังทำไม ไอ้สัสเลย ไอ้กายไอ้เหี้ย เฮ้ย รถโคตรแรง เฮ้ยรอกู
กูต้องการน้ำมัน
เนี่ย กายรอกู
ตอนรับวันที่แสนสดใสด้วยการติดเกาะแบบสุภาพบุรุษ
ไหนความสดใสมึงไหน
กูเจอช็อป
ก็ใช่ไงไอ้ช็อปที่กูบอก เนี่ยมันตรงนี้มีอาหารอยู่
ร้านลุงแดง
พวกมึงไอ้ตรงกูมีอาหารอยู่เร็วๆรีบมาเลย
ใคร
ตรงนี้มีถังน้ำมันด้วย
ที่
ใช้ตีนถีบไป
เอาสักน้อยมึงเกิดใหม่ได้เหรอ
ไม่
กูจะตาย